นี่ ใส่ครึ่งโล ใส่ครึ่งโล อันนี้ใส่โล นี่ ได้อยู่โลหนึ่ง อันนี้โลเทิร์น โลบวกครับตัวนี้ นี่โลเทิร์น โอเคครับผม ก็บ่าย 2 แล้ว ส่งผลงาน ม้ามหมักโสภาครับ นี่ บ่มีกลิ่นเหม็นครับผม บ่เหม็นติดมือแน่นอน 100% ครับ ต้องลองครับ ต้องลอง มีตั๋วบ่มีพลาดครับ นี่ กับกระป๋องคู่ใจ บ่ยากครับ ตกปลากดส่ำนี้แหละครับ บ่ต้องมาหยังมากมายครับ